การทำบุญ การทำทาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จะเกิดมาเป็นมนุษย์นี้แสนยากลำบากนัก กรรมทุกอย่างที่ทำไว้ในอดีตชาติจะก่อให้เกิดวิบากในสันดาน ทั้งวิบากกุศลและอกุศล ซึ่งเป็นตัวกำหนดให้มาเกิดในชาตินี้ ให้เกิดผลดีหรือไม่ดี ตามกฎแห่งกรรม ตามภาษาบาลีที่ว่า ยาทิสังวะปเตพีชัง ตาทิสังละภเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลว่า หว่านพืชชนิด